ยินด right ีต้อนรับสู่ไรร์เรวิวิชั่นยูอัลติเมทซอสสำหรับอินเดปเอนไสส์อินทูคัตติ้งเอทไบคิลและมิลิเตอรี่แมชชีนส์ทุกวันเรามีเทคยูดิฟอินทูเดอะเวิลด์ออฟอาร์มออยวอร์เฟอร์เอสเรามีอัพโหลดเดอะสองพันยี่สิบห้าเวอร์ชั่นออฟเดอะโอปราตดีแมนแบทเทิลแทงก์เอโมเดิร์นไนท์บิสคาริลลี่อินเซอร์วิสส์วิดเดอะรอยัลไทยอาร์มีออริจินัลลี่ดีเวลโลเป็ดอินยูเครนแอนด์นัลคัสตอมไลฟ์ฟอร์ไทยแลนด์เดอะโอปราตดีอีส์เอพรามเอ แอนเทคโนโลยีคอลลีแอดวานซ์แพลตฟอร์มสำหรับยี่สิบเอ็ดศตวรรษการต่อสู้ศินาเรียลส์วอลดิสเซกเดอร์แทงส์ออริจินอิดดีไซน์พิโรโซฟีอัพเกรดสำหรับสองพันยี่สิบห้าเพอร์ฟอร์แมนซ์เมทริกตัคติคอลแอปพลิเคชันแอนไทแลนด์บล็อเดอร์มิลิเตอรี่โมดิเนชันสตรัทติจีเดอะโอปราดดีเบสออนยูเครนที่แปดสิบสี่โอปราดอิมเมอร์กแอสเอเพาเวอร์ฟูลสิมโบลออฟคอร์สโซเวียตอินโนเวชันในอาวุธยาน อิทออริจินไลน์อินเดอะคาคิฟมอร์โซวีแมชชีนบิลดิ้งดีไซน์บูโร,วิชไอเมททูรีเวมเดอะเอจจิ่งโซเวียที่80 UD แพลตฟอร์มอินทูสัม pring มอร์แอดวานและเอ็กพอร์ตเรดดี้,เดอร์โอพอร์ตดีวาริเอนอีสเดอะเอ็กพอร์ตโมเดลวิดคัสตอมไมค์คอนฟิกูเรชัน,ไทยแลนด์บีเคมอิทพริมารีคัสตอมเมอร์อินเดอะเออร์ลี 2010S, เพลซิ่ง A 240ดอลลาร์มิลเลนน์ออเดอร์ฟอร์49แท้ง,ดิสเดลิฟรีคอนติเนียต overseveral years. marking a rare moment when Thailand chose Ukrainian hardware over Western or Chinese alternative. Thailand's choice of the O-Prot-D was strategic and calculated. The nation required a modern main battle tank to replace its aging m 4 1 Walker Bulldog ok and to complement its fleet of Chinese v t 4 tank. The O-Prot-D provided a b a l a n c e between cost-effectiveness, f i r e power, and advanced technology. Despite delay in delivery due to the conflict in Ukraine and production bottleneck, The Royal Thai Army persisted with the acquisition, signaling confidence in the tank's capability. Moreover, the decision chose s h o w d Thailand's willingness to diversify its military supplier beyond the usual p o w e r The Oplot Design Center around three p r i o r i t y firepower, survivability, and mobility. The tank f e a t u r e a low-profile with a well-deterred design and a composite armor structure integrated with explosive reactive armor. One of its most notable aspect is the inclusion of the Duplet ERA, capable of defeating tandem charge warhead and kinetic energy penetrator, giving the tank superior protection compared to its peer in the same class. In terms of firepower, the Oplot D Sport A 125 mm smoothbore gun capable of firing APFSDS, HE, h e f r a g and guided missiles like the combat ATGM. เดอะออโตโรลเดอร์อันโหลดสำหรับเอซัสเทนเรตออฟไฟแอนด์รีดิวครูเวิร์กโหลดเซคแคนดารีอาร์มเมนต์อินคลูดเอเจ็ดจุดหกสองมิลลิเมตรโคเซลแมชชีนกันแอนด์เอสิบสองจุดเจ็ดมิลลิเมตรรีโมทลีโอเปอเรตแอนตี้แอร์คราฟต์แมชชีนกันเมาส์ออนท็อปวันออฟเดอะแท้งสเตรนจ์ไลน์อินอิดพาวเวอร์เทรนเดอสองพันยี่สิบห้าอัพเกรดออฟโหลดดีฟีเจอร์เดอะหกทีดีสองอีดีเซลเอนจินดีลิฟติงหนึ่งพันสองร้อยฮอสต์ทาวเวอร์ ดิสโลเดแทงค์ทูริชเอทอปโรสปีดออฟ70กิโลเมตรแปรอว์แอนด์ครอสตันฟรีสปีดออฟอัพทู45กิโลเมตรแปรอว์เดอร์ไฮดรอนิวเมติกสูสปนชั่นพรอวิชเบเตอร์ออฟโรดเพอร์ฟอร์แมนซ์วิชอิสคริติคอลจีเวนไทยแลนด์สไดเวอร์สเทรนด์แรนจิ่งฟรอมจังเกิลทูมอว์เทนเดรแทงค์แอนด์อัลซอฟท์วอเตอร์อัพทู1.8เมตรดีวิดอัลพรีพรีเรชชั่นออร์5เมตรวิดเอสโนเกลคิด The 2025 enhancement i n c l u d e improved transmission and cooling system design to operate efficiently in Southeast Asia's tropical climate. This is especially crucial since overheating has historically been a problem for tanks operating in hot, humid e n v i r o n m e n t Modern warfare is increasingly driven by digital command and control, and the 2025 o p l r a d i s no exception. The latest version includes a state-of-the-art fire control system integrated with thermal imaging, laser rangefinding, and panoramic sight for the commander. The inclusion of the LiOv ballistic computer u n l o a d the gunner to hit target with high accuracy even while on the move. The opto-optic and targeting system have been upgraded with better night vision and infrared capability for around-the-clock battlefield dominance. Additionally, เดอแท้งซับพอร์ต GPS และอินเทอร์เนชัลเนวิเกชันซิสเต็มเอนับลิ่งซีมเลสอินเตอร์เกรชั่นอินทูไทยแลนด์สบอร์เดอร์คอมมานด์คอนโทรลคอมมูนิเคชั่นคอมพิวเตอร์อินเทลเจนต์เซิร์ฟเวียนและรีคอนเนรสแอนเน็ตเวิร์กดิสอินเทอร์โอเปอเรบิลิตี้อีส์ไวท์เทาอิงเดอะเอทออฟเน็ตเวิร์กเซนเทริกวอร์เฟลวายออฟเอนท์โอเวอร์ลุคครูคอมฟอร์ตสิ gni ฟิเคียนลีอัพเฟคเพอร์ฟอร์แมนซ์อินซัสเทนคอมแบทเดอโอเพอเรดดีฟีเจอร์แอนด์แอร์คอนดิชัน which is not just a luxury but a necessity in Thailand's climate. The internal layout is designed to reduce fatigue during long o p e r a t i o n The auto loader r e d u c e the need for a full crew member, allowing for a three-man team consisting of a commander, gunner, and driver. Modern communication h e a d s e t improved seating, and digital readouts make the interior user-friendly while maintaining combat readiness. เดอะโอปราดได้เข้าร well in ่วมในวารีสจอยมิลิเตอรี่เอ็กซ์เซอร์ไซส์ในไทยแลนด์และได้แสดงความสามารถในม็อกคอมแบตซีเนอริออร์สอีกทั้งได้พิจารณาต่อต้านเดอะไชนีสวีทีซ์ในอินเทอร์เน็ตเทียลและได้พิจารณาในแง่ของไฟพลังงานและเสถียรภาพแม้ว่าเดอะวีทีซีจะมีโมเดลการผลิตที่ทันสมัยและระบบผสานกันไทยมิลิเตอร์คอมมานเดอร์ได้ทำการทดสอบการกำหนดเป้าหมายและความทนทานภายใต้การจำลองศัตรูอีกทั้งยังสามารถแสดงความสามารถในดินรกร้าง Handling m d ด y Forested areas with fewer mobility is u u s compare d to older Western tanks in the Southeast Asian region. Country like Indonesia, Malaysia, and Vietnam are also upgrading their armor capability. The Oplot D compare favorably with Malaysia's PT 91M p e n d e k a and Indonesia's LeoPad r 2Ri. Why it may not have the modular upgrade of the LeoPad r 2 series. The Oplot D strikes a balance between heavy armor and mobility. It outperforms many Chinese and Russian tanks in terms of fire control and crew protection system. The o p l o t relative rarity also makes it a unique asset, potentially confusing adversaries not familiar with its system. Despite its many strengths, the Oplot D program has faced challenges, especially in terms of logistics and maintenance. Spare parts must be sourced from Ukraine. which has been embroiled in conflict, affecting the supply chain. However, Thailand has invested in local training program to ensure self-sufficiency in maintenance. The Royal Thai Army has also considered forming technical exchange agreement with Arthur Oplot, the operator to create a share logistic hub in the Asia-Pacific region. This would reduce long-term operational costs and ensure combat readiness. The 2025 version of the Oplot D introduces several key upgrades aimed at enhancing survivability, electronic, and crew efficiency. Most notably, the explosive reactive armor coverage has been expanded to offer better protection against top-attack m u n i t i o n The fire control system has received a software update with AI-assisted threat recognition, increasing first-hit probability under dynamic combat conditions. There is also speculation that Thailand may incorporate active protection s y s t e m like the Ukrainian s a r s l or n o foreign alternatives u c h as Israel's Trophy or Russia's Arena in the next upgrade cycle. This would elevate the Oplot D to a whole new tier of battlefield dominance, offering protection against modern anti-tank g u i d e missiles. The Oplot D is more than just a tank; it's a statement. It presents s y m b o l i z e s Thailand's intent to maintain a capable, independent. and modern land force amidst growing tension in the Indo-Pacific with regional military expanding rapidly and international interest intersecting in the South China Sea. Thailand's army forces need to be prepared for both conventional and asymmetric threats. The Oplot D e n s u r e that Thailand r e m a i n a formidable player in regional defense strategy. The 2025 Oplot D t a n represent a powerful blender of Ukrainian engineering and Thai strategic vision. อิทอีสแอนด์เอ็กซัมเปิลออฟเฮาส์มัลเลอร์เนชั่นแคนย์ลีเวอเรตโกลบอลพาร์ตเนอร์ชิพทูฟิวเวิร์ลคลาสมิลิเทอเรียฮาร์ดแวร์ฟรอมอิทเลเทอร์ไฟฟ์พาวเวอร์แอนด์โรบัสต์โปรเทคชั่นทูอิทสมาร์ตดิจิทัลซิสเต็มแอนด์คลีเมนต์อะดัปเต็ดโมบิลิตี้เดอะโอเพอร์ดีสแตนเอสเอคีเอเซดในไทยแลนด์สเดฟเอนด์ด็อกตรีแอดไบรด์เรวอลูชันวอลคอนติเนียลทูมอนิเตอร์เดอะดีเวล็อปเมนต์อาราวเดอะโอเพอร์ดีแอนด์ซิมิลาร สเตตูนฟอร์มดิฟไดฟอินทูเดอะแมชชีนส์ที่ได้ดีไซน์โมเดิร์นวอร์เฟอร์ถ้าคุณสนุกกับการแบกดาวอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และสมัครสมาชิกฟอร์มมิลิเทอเรียเทคแอนลิซิสโอลี่อ่อนร้ายเรเบลลิชัน